สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนๆเป็นไงวันนี้ก็ยังมีฝนตกอยู่เนาะ แล้วก็ยังเป็นวันธรรมดานะคะ เพื่อนๆ แต่ว่ารถไม่ค่อยติดนะ เพราะวันนี้ฝ้ายก็ออกไปข้างนอกเหมือนกัน แต่ฝ้ายก็ออกไปสายแล้วประมาณ8โมง แต่ก็กลับมาเร็ว ก็หวังว่าเพื่อนๆ วันนี้มีหนทางที่ราบรื่นกันนะคะ เราไม่เสียเวลากันดีกว่า มาดูไพ่กันเลยเนาะ คลิปของฝ้ายเป็นคลิปแรนดอมนะคะ จะไม่ได้เป็นการเจาะจงของใครคนใดคนหนึ่ง คนที่เข้ามาเจอเนี่ยอาจจะมีดวงสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็เลยมาเจอกันเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะหยุดรับชมแล้วก็ฟังคำทำนายนะคะ ดวงของเพื่อนๆวันนี้นะคะ อ๋อ มันเป็นตัวงองูเนาะ แล้วก็ช่วงเนี้ยมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันวนเวียนอยู่กับเพื่อนๆ แบบว่าความคิดที่มันอยู่ในพะวงหรือว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ย ปัญหาต่างๆเนี่ยที่ได้เข้ามาทำให้เกิดความไม่แน่นอนนะคะ หรือแล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกกังวลใจต้องเผชิญกับสิ่งที่มันไม่คาดคิดที่เพื่อนๆไม่ได้ ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นการตกหลุมพรางหรือถูกการชักจูงไปในทางที่ไม่ดีเนาะ คือในช่วงนี้ให้เพื่อนๆระวังเอาไว้นะคะ อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วก็การงานของเพื่อนๆเนี่ยช่วงนี้หรือว่าวันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้ เพราะว่าของฝ้ายเนี่ยเป็นการดูดวงฝ้ายอ่านตอนกลางคืนใช่ไหม แล้วฝ้ายก็จะลงไว้ตอนกลางคืน แต่ว่ามันจะเป็นดวงของวันพรุ่งนี้นะคะ แต่มันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันไม่ว่าอาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้นะที่เพื่อนๆจะมาเห็นนะคะ แล้วก็การงานของเพื่อนๆช่วงนี้คืองานเต็มโต๊ะเลยใช่ไหม อุตส่าห์เพื่อนๆตั้งใจทำงาน แต่งานมันก็รู้สึกว่าไม่ลดลงเลยนะคะ ก็ต้องให้บอกว่าเพื่อนๆสู้ๆแล้วก็ตั้งใจทำงานกันต่อไปเนาะ แล้วก็ช่วงนี้เรื่องเงินเนี่ยระวังนะคะจะ ทำให้เสียทรัพย์หรือว่ามีการชักจูงไปในทางที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยเสียและพูดง่ายๆระวังมิจฉาชีพละกันนะคะ การทำอะไรหรือจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยหรือจะโอนอะไรให้ใครเนี่ยก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะคะว่าเอ้ยมันใช่ไหมมันถูกต้องไหมใช้สติในการใช้จ่ายแล้วก็ในการที่จะทำธุรกรรมต่างๆนะคะแล้วสำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเดิมๆเข้ามานะคะ ดังนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆลองคิดถึงสิ่งที่มันเคยผ่านมาแล้ว และผลมันเป็นยังไง ดังนั้นก็ต้องกลับมา ค่อยๆแก้ ค่อยๆ ค่อยๆแก้ไขหาทางออกกันไปในเมื่ออาจหาทางออกกอไก่ไปแล้วมันยังกลับมาอยู่เราก็ลองเป็นขอไข่ขอไข่กอไก่เคยทำไปแล้วก็ลองมาทำช้อยแบบนี้ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จะ เจอทางออกถึงแม้นะตอนเนี้ยเพื่อนๆจะมีความรู้สึกว่า อีกแล้วฉันแก้ปัญหาอันนี้ไปแล้วทำไมเธอยังมีนิสัยแบบนี้อยู่เดิม ทำไมเธอไม่รู้จักปรับปรุงทำไมเธอไม่รู้จักแก้ไขหรือทำไมเรายังเกิดปัญหาแบบนี้อยู่อีก แล้วเราจะแก้ไขยังไงอย่างเงี้ยก็เราลองวิธีใหม่เนาะ สุดท้ายมันก็ต้องเจอสักทางแหละปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีทางไหนหรอกที่มันจะตันมันมีทางออกเสมอแต่ว่าแค่เรายังไม่เจอทางที่ถูกต้องเนาะ ส่วนคนโสดนะคะอาจจะเจอคนเจ้าชู้เข้ามาหยอดคำหวานดังนั้นนะคะเพื่อนๆที่โสดหรือกำลังคุยกับใครอยู่ที่ยังไม่ได้ ปักลมคมใจคบกับใครเนี่ยให้ระวังนะคะเพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะถูกหลอกเนาะอย่าไปหลงเชื่อคำหวานอย่าไปหลงเชื่อ ที่เขาพูดกับคุณแล้วก็สร้างฝันให้คุณเพ้อฝันไปต่างๆนานาอย่าไปเชื่อให้หาร 90% ไปเลยคือถ้าให้หาร100มันก็จะเกินไปเหลือสัก 10% แต่ว่าก็อย่าไปเชื่อเขาละกันหมดใจเนาะแล้วก็เรื่องสุขภาพช่วงนี้ให้เพื่อนๆระวังเกี่ยวกับโรคเก่าๆมันจะกำเริบมาเพราะว่ามันยังไม่ขาดหายไปมันยังคงเป็นเรื้อรังอยู่ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ส่วนโชคลาภเนี่ยคือความจริงเขาบอกว่าเจองูแล้วจะโชคดีใช่ไหมแต่งูตัวเนี้ยไม่ได้โชคดีอย่างที่คิดนะคะก็ให้เพื่อนๆระวังนะคะว่าเพื่อนๆจะเสียเงินมากกว่าได้เงินเนาะดังนั้นอย่างที่บอกเรื่อง ให้เราใช้เงินอย่างมีสติแล้วก็จะทำธุรกรรมอะไรหรือว่าจะซื้ออะไรก็ให้มีสตินะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝ้าย จะจบแล้ว ก่อนที่เราจะจากลากัน เรามาดูเนาะคำเตือนของปู่ย่าตายายเนี่ยท่านจะมาสื่ออะไรจะมาบอกอะไรเราเนาะเพื่อนๆมาดูกัน สิ่งที่ตั้งใจใกล้สำเร็จ ใกล้เสร็จสำเร็จผลเอาใหม่นะสิ่งตั้งใจ ใกล้เสร็จสำเร็จผลความอดทนคือประตูสู่เป้าหมายเพราะประสงค์มั่นคงไม่ วางวาย จวดสุดท้ายได้ลิ้มรสผลอันดี อะไรที่เพื่อนๆเนี่ยที่ตั้งใจที่ถ้าเปรียบเทียบใช่ไหมเนี่ยที่เพื่อนๆบอกว่าอุตส่าห์ตั้งใจทำมาเยอะแยะและแต่งานเนี่ยมันก็ยังไม่ลดสักทีเนาะเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆตั้งใจเพราะว่ามันใกล้จะเสร็จแล้วมันจะสำลิดผลแล้ว เนาะทุกครั้งที่ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะจากคลิปก่อนๆคือไพ่ปู่ย่าตายายมันคนละสำรับกับไพ่ที่เปิดใช่ไหมคือมันจะมาสอดคล้องกันทุกครั้งเลยนะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามต่อไปนะเพราะว่ามันใกล้สำเร็จแล้วเพราะความอดทนที่เพื่อนๆอดทนตั้งใจทำมาเนี่ยมันคือประตูสู่เป้าหมายที่เพื่อนๆเนี่ย ตั้งใจและอาจจะทำให้มันมั่นคงในหน้าที่การงานหรือมั่นคงในด้าน อาชีพในชีวิตของเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เพื่อนๆก็จะมีได้รับผลตอบแทนที่เพื่อนๆได้ทุ่มเทไปนะคะฝ้ายก็หวังว่าเพื่อนๆจะพยายามสู้มันอีกสักตั้งเนาะถึงแม้ว่างานมันจะเยอะยังไงก็ตามนะแต่ว่าเพื่อนๆผ่านพ้นไปได้เนาะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝ้ายก็ขอให้กดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดถูกใจกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอีกอย่างหนึ่งใครอยากรับพรอันนี้ไปนะคะรับคำทำนายอันนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์น้อมรับคำอวยพรได้เลยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะแล้วก็ส่วนถ้าใครอยากบูชาองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูต่างๆกำไลข้อมือแหวนนะคะหรือน้ำมันว่านสีผึ้งจุดเทียนเสริมดวงชะตาเปิดดวงชะตาเสริมความรักเสริมทรัพย์เสริมโชคลาภเสริมหน้าที่การงานให้เจ้านายรักเจ้านายเอ็นดูคนรักคนชอบคนหลง วันนี้ยังทันนะคะแล้วก็พรุ่งนี้วันที่28เนาะพรุ่งนี้อาจารย์จิตจะจุดเทียนและ จะจุดเทียนวันที่28แล้วก็รอบต่อไปเดือนหน้าเดี๋ยวต้องดูฤกษ์จากอาจารย์จิอีกทีนึงแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ทันพรุ่งนี้เพื่อนๆทักมาสอบถาม มาพูดมาคุยกันก็ได้เนาะว่าอยากจะเสริมด้านนู้นด้านนี้ต้องทำยังไงบ้างมีเทียนอะไรบ้างยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆทักมาสอบถามได้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวฝ้ายไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ ฝ้ายจะว่างมีเวลามาอัดคลิปให้เพื่อนๆหรือเปล่าแต่ว่าจะพยายามแล้วกันจะพยายามมาอัดอยากให้เจอให้เพื่อนๆเจอเช็คดวงกันทุกวันทุกวันเนาะว่าแต่ละวันเพื่อนๆจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะแก้ปัญหาจะเตือนสติเพื่อนๆยังไงบ้างจะมีแนวทางยังไงบ้างเนาะก็อยากหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเจอที่เรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะดังนั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ